คิดฮอดสู่ผู้สู่คนครับผม เออ <laughs> ยุง อันนี้มันตายแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมผู้ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะครับก็ยินดีต้อนรับเนาะครับสู่ช่องลองรู้ดูเที่ยวอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับผมมื้อนี้ก็อากาศเป็นใจเนาะครับก็มีแดดส่องนะครับแล้วก็อ่าเป็นมื้อที่เหมาะสมนะครับที่ผมจะพามาอัปเดตเนาะครับผมอ่าการเจริญเติบโตของผักที่ผมปลูกไว้อ่าในครั้งก่อนนะครับถ้าเกิดไผบ่ได้เบิ่งตอนที่ผมหยอดอ่าเมล็ดลงเนาะครับผมเดี๋ยวอ่าจั่งใดก็ผมก็มีลิงก์ให้เบิ่งข้างเทิงเนาะครับเดี๋ยวก็กดไปเบิ่งกันก่อนก็ได้เนาะครับผมหรือว่าคันขี้คร้านไปเบิ่งนะครับก็ก็มาเบิ่งเวอร์ชันที่มันใหญ่แล้วก็ได้เนาะครับผมแล้วก็มีวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งนะครับที่ผมเอาอ่าแหนบนะครับที่อ่าหยอดอ่าต้นอ่อนของใบแมงลักเนาะครับผมอ่าลงในดินเนาะครับผมอันนั้นนี่เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับว่าตอนนี้เขาใหญ่ไปฮอดไสแล้วครับ ในกระตาของผมน้อยๆนี่นะครับผมผมก็สิมีผักเพิ่มเติมเนาะครับเพราะว่าอ่ามีบางผักที่มันบ่เกิดเนาะครับผมอย่างเช่นผักชีอ่าเนาะครับเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นอันนี้ก็คือเป็นผักอ่าเมล็ดของผักชีเนาะครับก็ต้องขอขอบคุณเนาะครับป้าออดนะครับที่ผมไปวัดแล้วก็เพิ่นบอกว่าเห็นผมปลูกผักเพิ่นก็เลยแบบใจดีเอาผักชีมาให้เนาะครับก็พอดีเลยครับผมผมก็เลยสิเอามาอ่าปลูกเพิ่มเติมเนาะครับมื้อนี้เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่มันบ่เกิดครับผมสงสัยเม็ดมันเก่าไปเนาะจากนั้นเนาะครับผมก็มีผักอ่ามีถั่วเนาะครับผมบักถั่วนี่เป็นคล้ายๆกับบักถั่วฝักยาวเลยครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีอ่าซูกินี่เนาะครับผมหรือว่าสควอชนั่นเองครับ เรดิช ของผมเนี่ยมันงามเนาะครับผมก็เลยอ่าอยากจะเอามาปลูกเพิ่มเติมเนาะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าวิดีโอนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมบ่แม่นเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าเซอร์ไพรส์เจ้าของเองเนาะครับเพราะว่าอ่าหลังจากที่บ่ได้มาเบิ่งสวนหรือว่าบ่ได้มาดูแลเขาปานใดเนาะครับเพราะว่าก็ยุ่งเฮ็ดงานแหน่หยังแหน่เนาะครับก็เลยบ่ค่อยได้อ่าใส่ใจนะครับพอมาเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะครับผมก็ปรากฏว่าเขาได้ลงหัวแล้วนะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเนาะว่าหัวเขาสิใหญ่แล้วก็เป็นตาแซ่บขนาดไหนครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตรงที่อ่านี่เลยนะครับผม คือตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนของสตรอเบอรี่เนาะครับผมตอนนี้เขาก็ออกดอกเต็มแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะดกเนาะครับผมแล้วก็อ่าค่อนข้างที่จะงามกว่าอ่าปีที่แล้วเนาะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งจะปลูกนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยรากของเขาเนี่ยก็อ่าได้ยึดดินอ่าดีกว่าปีที่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาค่อนข้างจะสูงแล้วก็งามนะครับผมแล้วก็ดกนำแต่ว่าก็คันใบของเขานี่งามเกินไปก็บ่ดีนะครับเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้อ่าเขาบ่ผลิตอ่าหมากเนาะครับ ข้างๆผมนี่เนาะครับก็สิมีกุหลาบนะครับผมตอนนี้ผมก็เห็นว่าเขาเริ่มจะมีดอกแล้วนะครับก็ตัดไว้จากปีที่แล้วครับผมก็ถ้าเบิ่งดอกนะครับผมผมจำบ่ได้แล้วว่าสีหยังแหน่เนาะ แล้วก็ถ้าเลื่อนมาอีกนิดนึงนะครับผมก็จะเป็นสลัดเนาะครับผมสลัดอ่าร่วมมิตรเนาะครับข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะครับผมก็มีอีกแถวหนึ่งนะครับอันผมเอาอันนี้มามาวางไว้เพราะว่าอ่ากันแมวมาขี้มาหยังใส่เนาะครับผมแล้วก็ป้องกันนกนำครับผมเพราะว่าเขามักมาจิกกินใบอ่อนเนาะครับเวลาเขาเกิดใหม่ๆครับผม อันนี้ก็เป็นสลัดรวมมิตรครับก็เกิดแล้วนะครับผม ข้างๆกันนี้เนาะครับผมก็เป็น radish นะครับผมอันนี้ก็เริ่มจะเป็นหัวแล้วครับผมเดี๋ยวอีหลีแล้วผมแบบตื่นเต้นที่จะโชว์นะครับผมเพราะว่าผมแบบเป็นครั้งแรกเนาะที่ผมปลูกครับผมบ่รู้ว่ามันปลูกง่ายปลูกยากเนาะครับแต่ว่าเท่าที่เบิ่งแล้วแบบปลูกง่ายแรงเนาะครับผมขนาดผมบ่ได้ดูแลนะครับอ่าเขาก็เป็นหัวเป็นหยังให้แล้วนะครับ และถ้าเกิดไผนะครับจำได้อ่าเนาะครับผม ที่ผมได้ปลูกเมล็ดเนาะครับผมก็ปรากฏว่า อันนี้เขาก็เกิดอย่างสวยงามนะครับผม นกอิหยังมาฮ้องแถวนี้ แต่ว่า มันเป็นอ่าแปลงของมันฝรั่งเก่าเนาะครับผมก็เลยอ่า บ่ได้เก็บมันฝรั่งเบิดมันก็เลยแบบมีมันฝรั่งติดมานำเนาะครับผมผมก็ต้องเอาออกเนาะครับอย่างเช่นพวกจั่งซี้เนาะเราบ่ต้องการให้มันมาขึ้นเนาะ อืมเพราะว่ามันจะกินที่ครับผมเอาออกเลยครับ นี่เห็นบ่ ขนาดอยู่ลึกขนาดใดเขาก็ เกิดเนาะครับมันฝรั่งนี่ สุดยอดอีหลี นี่นะครับเอาออกเลย บ่ต้องเสียดายนะครับเพราะว่าเขาเกิดจาก อ่า ผลอ่าหรือว่าอิหยังหัวที่มันบ่บ่บ่สมบูรณ์นะครับ ก็บ่ไว้ครับผม มันสิบ่ได้มาหงำ งำผักอ่ากวางตุ้งเรานะครับผมนี่ก็คือกวางตุ้งนะครับ ที่หยอดไว้นะครับผมอาจจะถี่กันแน่เนาะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้เรามาอ่าเก็บเนาะครับผมไว้ใส่ตู้เย็นไว้ใส่มาม่าหรือว่าเฮ็ดแนวกินอย่างอื่นครับผม เริ่มจะออกดอกแล้วครับบางต้นครับ จริงๆตัด <laughs> ตัดเก็บไป กินได้เลยเนาะครับเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ย มันกินได้แล้วนะครับ นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเอากรรไกรตัดออกเลยเนาะ เก็บมาแล้วนะครับ ก็ตัดออกนะครับผม ล้างไว้เนาะครับ มันสิไม่ค่อยมี ที่แห้งหม้องนี้ อ่า บางแล้วครับผม บางแล้วนะครับ กะพอแล้วครับผม ส่วนที่นี่เราก็สิเอาไปแช่น้ำเนาะครับ แล้วก็เอาไว้ถ้าใส่ อ่า เฮ็ดแนวกินเนาะครับผม เอาแช่น้ำไว้สัก อ่า สองชั่วโมงนะครับผม แล้วก็เอาแพ็คไว้ครับผม นี่ก็เป็นกวางตุ้งนะครับผม ชุดแรกนะที่ปลูกไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ อ่า หาเวลามาโรยเพิ่มนะครับ เดี๋ยวกินพวกนี้ให้เบิดก่อนเนาะ ครับผม บาดนี้เรามาเบิ่ง อ่า หัว radish กันเลยนะครับผม นี่สิเป็นจั่งใดเนาะครับ เดี๋ยวผมเอา อ่า ตะแกรงนี่ออก ตะอิหยังก็เขาเอิ้น เน็ตบ่ครับผม <laughs> เน็ตเอาออกก่อนเนาะครับ เขาบอกว่าใบของ radish เนี่ยก็กินได้นะครับ เป็นสลัดนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบนะครับ เพราะมันหยา หยาลิ้นเนาะครับ เออๆๆๆๆ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับผม หมูงามแรงพู้นน่ะ หัวมันก็สิบ่ค่อยใหญ่ก็มีเนาะครับ เพราะด้วยความที่มันถี่กัน นี่เนาะครับ เห็นบ่ครับเนี่ย เนาะ เนาะครับ นี่เอานี่ออกเลยดีกว่ามันน้อยเนาะครับ เป็นจั่งซี้เนาะครับนี่มันถี่กันหลาย ผมก็สิเอาออกเนาะครับ นี่จั่งซี้ นี่นะครับ นี่หัวจั่งซี้ หัวมันอยู่เทิงโคกพู้นนะครับ เอาปิดไว้ ปิดไว้ นี่ โอ้ย พู้นน่ะ หัวเขา โอ้ หม้องนี้จุ่มกันเลยครับผม ออกมาจั่งซี้เลย เบิ่งแหน่ มันจุ่มกันหลาย มันก็เลยบ่ใหญ่เนาะครับ ตรงนี้หัวใหญ่คัก แต่มันก็ถี่ครับผม เดี๋ยวจั่งใดวะ ต้นมัน ป๊าดหัวนี้แฮ่งหัวใหญ่ครับ พอดีกินเลยนี่ ป๊าดติโธ่ อันไหนที่มันติดกันมากแล้วก็ออกนะครับ โอ้ ทีแห้ง ได้อยู่นี่นะ ป๊าดหัวนี่ นี่มันใหญ่สำหรับผมเลยเด้อในหัวนี่ หัวโพดจั่งซี้เนาะครับ ต้นน้อยๆหยังคือ มันก็มีหมากดีแท้ มึงแหน่ สำหรับตอนนี้นะครับผมก็เก็บผักเรียบร้อยแล้วเนาะครับ แล้วก็ผมก็เอาผักไปแช่น้ำไว้เนาะครับ เพื่อให้มันแบบดูดน้ำแล้วก็ให้สดชื่น อ่า เก็บรักษาไว้ได้โดนเนาะครับผม ผมก็มาทำการปลูก อ่า ผักชีเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวมันสิบ่ทันกินเนาะ <laughs> จากนั้นก็โรย จากนั้นก็โรยเลยนะครับ โรยเผื่อไว้ก็ดีนะ อืม มาตอมนี่ โอ้ย เดี๋ยวมาตอมขา เกิดเร็วๆเด้อบัดนี้ คนไทยนี่ขาดผักชีบ่ได้อีหลีเด้อ <laughs> งั้นก็กลบๆนะครับ กลบๆไปเลย
What do I believe in? I don't think I know anymore.
เริ่มจะร้อนแล้วครับผม ร้อนแล้วบัดนี้
Tell me there's a reason.
คันบ่เกิดเทื่อนี้สงสัยสิได้ไปซื้อต้นมา มาปลูกแล้วครับ <laughs> เกิดให้ผมแหน่เด้อ
It's all a state of mind. I didn't know that everything was broken by design. How beautiful.
มารดน้ำเลยครับผม อ้อ เหลือปลูก อ่า ผักชอยนะครับผม เป็นผักกวางตุ้ง อ่า ฮ่องกงนะครับ เดี๋ยวเราปลูกตรงโน้นดีกว่าครับ
What I used to keep in, now I'm only letting Go. Finally, I'm seeing everything I held up too close. All it took to recognize what I've been looking for. It's all a state of mind.
ได้หน่อยแห้ง ก็สิได้ เลี้ยงเม็ดปลูกแล้วแนวนี่
Broken by design. How beautiful. It's taking me so long to realize. It's all a state of mind.
ส่วนข้าวโพดนะครับผม ข้าวโพดเนี่ยผมจะปลูกลงในอันนี้ก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะแฉะเกินไปหรือเปล่านะ แต่ว่าก็ถ้าฝนไม่ตกนะครับ ก็ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวค่อยมาแยกนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาโตนะ ข้าวโพดเนี่ยเขาจะมีรสหวานนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปลูกลงดินเลยเนี่ย เขาอาจจะโดนแมลงหรือว่าแมะมดนะครับ มา มากินเนาะ ถ้าเกิดปลูกลงดินนะครับ เพราะฉะนั้น แล้วปลูกในนี้ก่อนนะครับ
Infinite. It's all a state of mind. I didn't know that everything was broken by design. How beautiful. It's taking me so long to realize. It's all a state of mind. I didn't know that everything was broken by design.
เอาเป็นว่าเนาะครับผมการอัปเดตสวนผักของผมในมื้อนี้ก็มีอ่าเท่านี้นะครับผมในส่วนที่เหลือนะครับเวลาที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมอ่าจะปลูกอ่าหอมนะครับผมแล้วก็อ่าอาจจะเป็น radish นะครับผมเดี๋ยวผมคิดเบิ่งก่อนนะครับว่าอาจสิปลูกหม้องใดตอนนี้คือแบบเหงื่อ ไหลไคลย้อยเนาะครับผมร้อนแรงครับ อ่าอากาศก็ค่อนข้างดีครับผม สิบหก สิบเจ็ด องศาแล้วครับ จั่งใดก็พ้อกันในคลิปหน้าเด้อครับเด้อขอบคุณที่รับฟังแล้วก็คิดฮอดซุผู้ซุคนครับผมเอ้อ <laughs> ยุง คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย อ๋อผมก็ลืม ลืมรดน้ำ อ่าผักที่ปลูกไว้นะครับผมเดี๋ยวผมรดน้ำกันเด้อ
It's all a state of mind. I didn't know that everything was broken by design. How beautiful. It's taking me so long to realize. It's all a state of mind. It's all a state of mind. It's all a state of mind.